สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงบ่ายๆแบบนี้นะครับผมพูดไม่ตรงกันอีกนะผมลินการ์ดเผยผีแดงเนี่ยมาแนะนำให้หยุดพักเองนะ เจสซี่ลินการ์ดครับผมมิดฟิลด์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับยืนยันว่าทางสโมสรเนี่ยเป็นฝ่ายแนะนำให้เขาเนี่ยหยุดพักแม้ก่อนหน้านี้เนี่ยราฟรังนิกครับกุนซือของทีมจะบอกว่านักเตะเป็นฝ่ายขอหยุดพักเองก็ตามนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยราฟรังนิกครับผมออกมายอมรับครับว่าสโมสรปฏิเสธที่จะปล่อยแข้งวัย ยี่สิบเก้า ปีเนี่ยออกจากทีมครับในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายนี้นะครับเนื่องจากปัญหาจากกรณีของเมสันกรีนวูดนะครับและนักเตะได้ขอทางสโมสรหยุดพักเพื่อทำใจในเรื่องดังกล่าวนะครับ อย่างไรก็ตามผมล่าสุดเนี่ยตัวนักเตะได้ออกมาเคลื่อนไหวนะครับในโซเชียลมีเดียครับส่วนตัวด้วยนะครับและเปิดเผยว่าทางสโมสรเป็นฝ่ายแนะนำให้เขาหยุดพักเองนะครับ สโมสรเนี่ยแนะนำให้ผมหยุดพักครับเนื่องจากเหตุผลส่วนตัวแต่สมองของผมเนี่ยปลอดโปร่งมากครับผมจะทำตัวเป็นมืออาชีพอยู่เสมอเมื่อถูกเรียกใช้งานและทุ่มเทเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็เป็นคำพูดของเจสซี่ลินการ์ดนะครับที่มีต่อราฟรังนิกครับโอ้โหเขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้ขอหยุดพักเองนะครับเป็นฝ่ายสโมสรต่างหากที่ให้เขาหยุดพักครับเขาไม่ได้ขอหยุดพักเองนะครับโอ้โหเป็นอะไรที่โอ้โหไม่ลงตัวจริงๆครับผมเป็นคำพูดที่ค่อนข้างจะตรงกันข้ามกับสื่อออกมาที่ในตอนนี้นักข่าวออกมาเล่นนะครับผมโอ้โหคิดว่าใครพูดจริงใครพูดเท็จไม่รู้นะครับในตอนนี้สำหรับราฟรังนิกนะครับผมกับลินการ์ดนะผมอาจจะเข้าใจไม่ตรงกันด้วยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงบ่ายๆแบบนี้ครับสวัสดีครับ